สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่ง บักพร้าวน้ำหอมนะครับ หลังจากที่เราปลูกมาได้ห้าเดือนนะครับผม ว่าเป็นจั่งใดแหน่นะครับใหญ่ขึ้นบ่ หรือว่า เป็นจั่งใดนะครับ เราปลูกลงจักต้นก็แม่บักพร้าวอันนี้
ข้าวน้ำหอมบ่
ประมาณ
รวมเทิงตัวใหม่ตัวเก่าหกสิบต้นแล้ว
หกสิบต้นเนาะ
อืม
รวมทั้งเบิดนะครับ
รวมทั้งเบิด
มีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่แต่ว่าตัวนี้เอามาเบิ่ง รุ่นห้าเดือนเนาะแม่
อืม ปลูกต้นน้อยๆ ตอนเอามาปลูกนะ กำลังแตกใบ
ปลูกตอนแรกก็ ล้มลงเอา จักองศาก่อเอียงลง
เอียง สี่สิบห้าองศา เอียงไปทางตะเวนออก
สี่สิบห้าองศานะครับ
เออ
เอียงไปทางตะวันออก
นอนลงเลยล่ะ นอนลง ได้สองอาทิตย์มันก็ดีดขึ้นเองมัน
มันตรงขึ้นเองเลยนะครับ
เออมันก็ดีดขึ้นเองมัน
เพื่อเป็นสูตรให้ เพิ่น เตี้ยนะครับผม
ปลูกบักพร้าวนี่ เราบ่ต้องขุดหลุมลึก
ครับ
ถากถากออกนี่ เห็นบ่ แล้วก็วางไว้
ถากน้ำคางออกก็พอเนาะ
อืม วางไว้ก็ถมครึ่งกระโปะแค่นั้นล่ะ ถมนี่บ่ได้ถมเบิดเด้อ
ครับ
อย่าไปถมเบิด
ถมเบิดมันเป็นจั่งใดแม่ มันเน่าบ่
มันนั่นนั่น มันสิบ่ดีดกระโปะมันสิดีดออกบ่ได้
อืม
ไปเบิ่งหมู่รุ่นใหญ่ติล่ะ มันก็ใหญ่ไว เพิ่นมักน้ำบักพร้าว
แต่ว่าตอนนี้ระบบน้ำก็บ่ทันเฮ็ดนะครับ
อืม
ลากสายหดแหน่นะครับผม
ลากสายขุดเอาก่อน
ลางมื้อก็ฝนตกก็บ่ได้มาหด ห้าเดือนนะครับผม
ห้าเดือนใหญ่แล้ว สมบูรณ์ดีอยู่
ก็สิมีให้ขี้ไก่ นำนะครับ เพื่อรอให้รากเพิ่นออกนะครับ
อืม
รอให้รากเพิ่นออกทางข้างนะครับ นี่ ถากถากออกก็ ยายขี้ไก่อ้อมกระถมไว้นะครับผม จักเดือนก็แม่เขาใส่เทื่อหนึ่ง
ใส่ขี้ไก่นี่หกเดือน
หกเดือน
เออ
ได้โดนเติบเนาะ
กะสลับกับปุ๋ยเคมีนำ
ครับผม
ปุ๋ยส ปุ๋ยเคมีน่ะสามเดือนมาให้เทื่อหนึ่งนะ
สามเดือน
เออ
เด็ก
เคมีมันสิงามไวแล้วมันก็จืดไว
อืม
เราก็ให้ ปุ๋ยขี้ให้เป็นขี้ไก่มันจั่งสิได้กินโดนโดนนะลูก
ครับ ขี้ไก่นี่ก็ถือว่าดีนะครับผม
อืม บักพร้าวมักเค็ม
พื้นที่คันดินเข้มๆนี่ ดีแห้งเพิ่นว่า แล้วก็ ดินมีน้ำตลอดปีนะครับ ต้องมีน้ำนะครับอันดับแรกเลย อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ตัวนี้ข่าบักแตง ได้หกแหน่
ข่าบักแตง ปลูกบักแตงใส่ในหลุมเพิ่น ระหว่างรอผลผลิตจากบักพร้าวเราก็ปลูกบักแตงบักนั้นไว้ไปกินไคกว่า สิรดน้ำบักพร้าวอย่างเดียว
ครับ ดินเราก็เป็นดินเหนียวดินร่วน ดินก้นสระนะครับผม ขุดขึ้นมา
อืม
ก็มาถม
แต่ละ แต่ละหลุมบ่คือกันดอกเพราะว่าดินมันลางหม้องมันก็ขุดหน้าดินเนาะ
แม่นอยู่
ลางหม้องมันก็ก้นสระเลิกๆลางหม้องก็เป็นขี้หินนะ
ไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่ง
หอมหญ้าเว้ย
อันนี้ก็
ตัดหญ้าออก
เป็นข่านะครับ ข่าเหลือง เดี๋ยวก็สิอัปเดตให้เบิ่ง นำนะครับ น้ำนี่ก็เต็มคลองแล้วนะครับผม เห็นได้หลายคลิปมาถ่ายก็ ยังบ่ทันมีน้ำนะครับ มีแต่ ร่องเดียวนะครับผม น้ำกำลังมานะครับ อีกหม้องหนึ่งก็อยู่นี่นะครับผม จักต้นก็แม่อยู่นี่
อยู่นี่สิบต้น
สิบต้น
เออ ปลูกไม้นั่นยี่สิบ
ปลูกใหม่ยี่สิบ
ดินถมใหม่นี่มันมักบักพร้าว ก็บ่แม่นว่าดินถมใหม่ทุกหม้องเด้อเพราะว่า แต่ละหม้องมันเออแต่ละหม้องก็บ่คือกัน
แล้วแต่สภาพดินมันบ่คือกัน นี่นะครับ ฝั่งนี้บ่ทันตัดหญ้าก็รกๆแหน่
อืม บักแตงสุก
บักแตงบ่
อืม หอม เก็บมากินนำ ปลูกมื้อเดียวกัน
มื้อเดียวกันนะครับ
เออวันที่ยี่สิบพฤษภา
วันที่ยี่สิบบ่
พฤษภาสองห้าหกสี่
นะครับ
เฮาเมื่อทำบุญนำย่าเฮาช่วงสงกรานต์เนาะวันที่สิบหกเฮากลับมาบ้านนะ
แม่น เราก็เอามาแต่พู้น
อืม
พันธุ์มาจากไสล่ะนครปฐมนะครับ
จ้ะ
ต้นละเท่าใดก็แม่
ป้าเพิ่นเอามาให้
จื่อบ่ได้
ป้าเพิ่นอยู่นครปฐม
ร้อยยี่สิบบ่ รึเท่าใด
ต้นละเท่าไหร่บุนี่
แม่นบ่ จำบ่ได้คือกัน
จำบ่ได้ เอื้อยพ่อใหญ่ไชเพิ่นเอามาให้ บ่แม่นพ่อ
เอามาจากนครปฐมก็มาไว้โคราช ก็เอามาอุบล
พ่อสิมาตัดหญ้าอยู่บ่จักนี่เอาบักแตงออกเมือเลยบ่ลูก
ต่อ เอาเมือเลยก็ได้ไปให้หนูกิน
บ่ หนูกินอยู่แม่นบ่
กินอยู่
หน่วยสุกก็กินบ่ เดี๋ยวจั่งเอาแนวมาใส่เนาะ
ไปให้หนูน้อย
สุกพากินได้เลยอยู่หน่วยหนึ่ง
ขาตั้งกล้องก็บ่ดีปานใดเอียงหน้าเอียงหลังอยู่
บ่ใหม่กันสั่นเว้ย
ฝั่งนี้ก็สิมีข่าเหลืองนำนะครับผม บักพร้าวนำแหน่ข้าวโพด แก่แล้วบ่แม่
บ่บ่ ข้าวโพดหวานม่วนนี่
ข้าวโพดหวาน
โตข้าวโพดเหนียวนั่น อันนั้นแล้ว ได้กินแล้วน้องท่านว่าเก็บแล้ว
นะครับ
เก็บบักแตงเอาไว้ให้หนูก่อนเดี๋ยวพอมาตัดหญ้า
หรือว่าสูตรใดที่ดีๆกว่านี้ นะครับผมให้ปุ๋ย แบบใดนะครับให้เพิ่นใหญ่เร็วนะครับหรือว่าป้องกันหนอน อิหยัง ผู้ ฟาร์มใหญ่ๆ ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งก็คอมเมนต์บอก นำแหน่นะครับผม ผู้ใดคอมเมนต์เข้ามาบอกก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ทั้งมาอัปเดตทั้งมาขอความรู้นำนะครับผม รุ่นใหญ่กะ ลางต้นก็ตายไปแหน่ ทั้งต้นเจาะแล้วก็คืนมาอีก ก็มีนะครับ ด้วงเจาะนะครับ นี่ ย่างไปฝั่งใดก็มีแต่กกไม้
โอ้พี่ บักแตงสุกอันแมวมาเจาะกิน
แมว
อืม
แมวมันมาเจาะกินโอ้
สุกจนหล่นขวน เก็บออกเบิดเลยเนาะ
เก็บออกเบิดเลย
ให้พ่อมาตัดหญ้าออก
เดี๋ยวเก็บบักแตงก่อนนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับแม่ล่าท่านผู้ชมนั่นไหม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ